แตนสวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะซ้อมกล้ามเนื้ออกกับหลังแขน แต่โปรแกรมวันนี้นะครับจะพิเศษกว่าโปรแกรมเดิมๆ เพราะว่าโปรแกรมนี้นะครับจะซ้อมกล้ามเนื้ออกบนแบบล้วนๆเลย จะไม่มี bench press ไม่มี dip นะครับ <laughs> ไม่มี flat dumbbell press flat dumbbell fly ไม่มีนะครับ จะมีแค่มุม incline นะครับ มุมที่เป็น อกบนนะครับ ก็จะเปิดด้วยบาร์เบลก่อนเสมออย่างที่เคยบอกนะครับว่า test strength ด้วยนะครับ แล้วก็ ดูพัฒนาการของกล้ามเนื้อด้วยว่ายกได้หนักขึ้นไหม ยกได้เบากว่าเดิมไหมนะครับ ถ้ามันยกได้หนักขึ้นแสดงว่ากล้ามเนื้อเราพัฒนานะครับ แต่ก็อาจจะมีเล่นพวก cable crossover เก็บ อกรวมทั้งหมดนะตั้งแต่นี่เลยลากลงมาเลยนะครับ เก็บให้หมดนะ เพื่อความสมบูรณ์ของกล้ามเนื้อหน้าอก แล้วก็จะจบด้วยหลังแขนท่าเดียวนะครับ เป็น tricep push down ก็เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวจะแชร์ความรู้กันเหมือนเดิมนะครับ หัวข้อวันนี้เป็นเรื่องของแก้มัดด้อยนะครับ ก็เดี๋ยวไปคุยกันท้ายคลิป Enjoy คลิปซ้อมครับผม แตนสวัสดีครับ ก็พูดคุยกันหลังซ้อมเหมือนเดิมนะครับ หัวข้อวันนี้เป็นเกี่ยวกับการแก้กล้ามเนื้อมัดด้อยนะครับ อ่ะแก้กล้ามเนื้อมัดด้อยเนี่ยมันทำได้หลายวิธีนะครับ แต่วิธีที่ผมลองเองแล้วมันค่อนข้างประสบความสำเร็จนะครับ คือการ เพิ่มวันฝึกอย่างปกติใช่ไหมคนจัดตารางมาก็อาจจะเล่นอกหลังไหล่แขนขาอะไรแบบเนี้ยมันจะทำให้อาทิตย์หนึ่งอ่ะเราฝึกกล้ามเนื้อได้แค่หนึ่งครั้งต่อสัปดาห์ วิธีแก้มัดด้อยของผมนะครับ ก็คือฝึก กล้ามเนื้อชุดเดียวกันอ่ะแต่ฝึกสองวันต่อสัปดาห์ อย่างเช่นผมวิเคราะห์ตัวเองละผมด้อยอกบนนะครับ ผมก็จะฝึกอกวันหนึ่งนะครับ เป็นอกบนอกกลางอกล่างเป็นรวมไปนะครับ แล้วเว้นประมาณสองวันก็จะมาฝึกอกอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่จะเน้นเป็นอกที่ผมด้อยจริงๆ ก็คือเป็นอกบนนะครับ ในวันที่แก้กล้ามเนื้อมัดด้อยเนี่ยเราก็จะเท volume จำนวนเซตจำนวนครั้งนะครับ น้ำหนักนะครับไปที่ part ด้านบนทั้งหมดนะครับ แค่นั้นเอง มันก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะแก้มัดด้อยได้ครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูอีกมัดหนึ่งนะครับ ก็คือหัวไหล่นะครับ หัวไหล่ด้านข้าง วิธีแก้ก็คือฝึก สาม วันต่อสัปดาห์ครับ แทบจะวันเว้นวันเลย ก็โปรแกรมผมเนาะจะเป็นอกชนไหล่วันแรกนะครับ ก็เอาอกมาฝึกกับไหล่ ไหล่ผมก็จะเล่นเป็น side lateral เป็นไหล่ข้าง แล้วก็เว้นหนึ่งวันใช่ไหม อีกวันหนึ่งก็จะเป็นไหล่กับขาที่ผมเล่น ผมก็จะมาย้ำ side lateral เป็นท่าแรกอีกนะครับ เพื่อเน้นนะครับมัดนี้ แล้วก็เว้นเป็นอกเป็นหลังแล้วก็มาเล่นไหล่อีกรอบหนึ่งเนี่ยสามวัน ต่อสัปดาห์นะครับ ไม่งงเนาะ <laughs> นะครับ วิธีแก้กล้ามเนื้อมัดด้อยที่ผมใช้และ ค่อนข้างได้ผลนะครับ พอสมควรเลยนะ อกก็ดูเต็มขึ้นไหล่จากที่เมื่อก่อนนี้มันแฟลตกว่านี้ ถ้าเพื่อนๆไล่ๆดูคลิปดูเก่าๆ ก็จะรู้ว่าไหล่ผมมันแฟลตมากๆนะครับในคลิปเก่า แต่คือณปัจจุบันนี้คือมันก็นูนขึ้นมาแบบระดับหนึ่งเลยอะ่ะ ก็คลิปนี้ไว้เท่านี้แล้วกันเนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ลงด้านล่างนะครับ ถามอะไรก็ได้ครับผมตอบแม่งหมดทุกเรื่องอะ่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ